<laughs> คือพนักงาน Hermès ตอแหลมากเชื่อเลยว่าแบบในช็อปเนี้ยมีทุกอย่างมีทั้ง Birkin Kelly มีแม่งเต็มร้านอะแต่อยู่ที่มันจะขายหรือไม่ขายคือไม่ได้ดูตั้งแต่หัวจดเท้านะครับดูตั้งแต่หัวจดตีนเลยอะ you มีอำนาจในการต่อรองเยอะแต่ว่า you ไม่จำเป็นต้องทำสันดานที่เหี้ยอย่างเงี้ยใส่ลูกค้าเข้าใจป่ะตอนนั้นนะรู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำอะมันเป็นการเหยียดชาติพันธุ์อะนางเขียน SMS มาแบบว่าเออเขามีนะและคือแบบ อีดอกทองรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วแม่จะเดินเข้าไป
Do you remember me?
จองยู สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาติดตามชมคลิปของเอสทำให้ยอดการติดตามของเอสคือ 5,000 แล้วเย้ ขอบคุณมากเลยเอสนะครับเพิ่งไปเที่ยวที่ประเทศสเปนนะครับเมืองมาดริดนะครับก็รู้สึกน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เมืองในยุโรปที่ยังเปิดปกติอยู่จะเดินทางมันค่อนข้างจะมีความลำบากนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปด้วยว่าต้องดูอะไรต้องเช็คอะไรบ้างนะครับให้ข้อมูลให้เพื่อนๆสำหรับคนที่แบบอยากเดินทางในช่วงนี้นะจริงๆอ่ะไม่ควรเดินทางแหละแต่ว่าพอดีถ้าใครติดตามช่องเอสมาระยะหนึ่งนะครับเอสก็จะเป็นคนที่ทำช่องเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น journey luxury แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับเอสกับแฟนนะครับจะอยู่คนละเมืองกันก็เลยส่วนมากก็จะเจอกันเดือนละครั้งแต่พอตั้งแต่โควิดมาเนี้ยมันก็ลำบากขึ้นมากเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเอสยังมีความเชื่อใน power of try มากกว่าอุปสรรคอุปสรรคมันมีเอาไว้ให้เราแก้ไขอะครับก็คือคิดว่าถ้าเราอ่านเราทำตามกฎที่รัฐบาลของแต่ละประเทศที่เราจะเดินทางไปยังไงเราก็เดินทางได้อะแต่ว่าเราคือต้องระวังตัวเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยเป็นมีคอนเทนต์มากมายจะทำช้อปปิ้งมาดริดรีวิวโรงแรมโรงแรมที่ไปอยู่ก็คือ Four Seasons นะครับแล้วก็ Radisson Blu ซึ่งเป็นโรงแรมที่เปิดใหม่ทั้งสองที่แล้วก็ปังมากดีมากคือไม่มีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีเลยนะครับมีแค่เรื่อง baggage อะของแฟนนะ luggage มันไม่มาก็เลยแบบเราจะทำเรื่องเคลมเรื่องอะไรด้วยถ้าเอทำสำเร็จก็ทำคลิปมาแหกแตกอะไรอีกรอบหนึ่งคือแบบว่า ขอออกตัวก่อนนะครับคือจริงๆจะทำคลิปอย่างเงี้ยค่อนข้างสร้างดราม่ามันจะมีทั้งคอมเมนต์บวกและข้อคอมเมนต์ลบแต่ส่วนมากนะเอ็ดดูก็ประมาณ 95% อะเป็นคอมเมนต์บวกก็ appreciate แล้วก็ปลาบปลื้มใจมากขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่สละเวลามาชมคลิปของเอ็ดและยังมาคอมเมนต์ให้อีกขอบคุณจริงๆส่วนอีพวกคอมเมนต์ผีๆเนี่ยคือบางทีอ่ะอันเนี้ยเราก็ห้ามไม่ได้เพราะมันเป็น consequence ที่ถ้าเราจะทำคอนเทนต์นี้เราก็ต้องยอมรับขนาดวันนั้นนะคุยกับเอกคือขนาดเอกอะ soft ขนาดนั้นอะยังโดนแบบบูลลี่คือแล้วแบบละเอ็ดอะคือชงฉางขนาดเนี้ยคือเราโดนนี่คือเป็นเรื่องปกติมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าทำใจของ ดีของสวยไม่จำเป็นต้องแพงนะครับเอสใส่ Mix and Match อะคือ H&M Zara Massimo Dutti อะไรคือใส่ได้หมดอะรู้สึกว่าถ้าเรา taste ดีสักอย่างอะใส่อะไรมันก็ดูแพง เอาจริงๆพลาดมาเยอะมากอะจนปัจจุบันอะรู้สึกว่าพลาดน้อยลงเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากรู้ว่าเอสเป็นคนแต่งตัวยังไงก่อนที่จะวิจารณ์อ่อนอะไรเงี้ยเข้าไปดูที่ IG ก่อนนะ ว่าแบบเราแต่งตัวประมาณไหนไม่ใช่แบบติเพื่อก่อติเรื่องภาพเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นประโยชน์อย่างเงี้ยเอสขอบคุณมากนะครับและเอสจะปรับปรุงแต่ว่าถ้าด่าเรื่อง physical ด่าเรื่องอะไรอย่างอื่นอะด่ามาด่าได้แต่กูด่ากลับเรื่อง Hermès ใช่ไหมพอเอสเช็คอินโรงแรม Four Seasons แล้วเอสก็ตื่นเต้นมากคือเอสเอาของกระเป๋าคือไปวางในห้องปุ๊บแล้วก็คือแบบสภาพตอนเช็คอินอะเพื่อนๆเข้าใจมามันก็ไม่ได้เป็นชุดที่แบบ you แต่งตัวออกไป fine dining อ่ะมันก็ไม่ได้แบบดูหรูหราแต่ว่าเอสว่าเอสก็แต่งตัวโอเคอยู่นะก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของความแบบว่า you ต้องแบรนด์เนม head to toe อ่ะเอสเชื่อของกาลเทศะมากกว่าแล้วก็แต่งตัวให้เกียรติทางร้านเขาทุกคนในโลกเอสเชื่อไม่ว่าจะรวยหรือจนขนาดไหนอะ you ก็เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับบริการทั้งคู่ you เวลาจะ treat คนที่เข้ามาซื้อในร้านหรือยังไงเอสก็เป็นพนักงานขายมาก่อนและเอสก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน ลูกค้าต้องการอะไร และเอสก็รู้ว่าคนซื้อต้องการอะไร คือมันเป็น logic ง่ายๆเลย แม้กระทั่งคนขายช็อป you จะขาย Chanel you จะขาย Hermès you จะขาย Louis Vuitton you ก็เป็นคนซื้อเหมือนกัน you ก็ต้องไปซื้อบริการที่อื่น you ก็ต้องแบบ expect เหมือนกันว่าแบบเฮ้ย you ก็อยากได้รับการบริการยังไง you ก็ให้บริการเขาอย่างนั้นสิวะ พนักงานวันนั้นนะครับช็อปไม่มีคนเลยสักคนหนึ่งไม่มีลูกค้ามีพนักงาน4คน แล้วก็ยืนจับกลุ่มเมาส์ มีคนหนึ่งก็คือยามเปิดประตูให้ก็เดินเข้าไป เอ็ดก็ยืนรออยู่หน้าประตู ก็นางก็ดูเอ็ดไม่ได้ดูตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ ดูตั้งแต่หัวจดตีนเลยอะเข้าใจนะว่าเขาอาจจะโดน spoil จากพวก นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ดูเป็น Chinese looking อยู่แล้วอะพยายามที่จะ maintain ความแบบความ nice ความ friendly ของเรา แล้วก็ยิ้มทักทายของเขาเป็นภาษาเขาด้วย แต่ว่าแบบก็บอกเขาว่า no español นะ คือพูดภาษาสเปนไม่ได้นะครับอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเออ I just check in and I saw the Hermès shop แบบvery beautiful very big so I would like to check out บอกว่าขอเดินดูรอบหนึ่งได้ไหม เขาบอกโอเคได้เลยเดินดูเลยไม่มีคนก็เอ็ดก็เดินดูอะไรเงี้ย สรุปมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เอสอยากได้เอสอะ ตามหา Twilly อันหนึ่งเอสก็บอกเขาว่าเอออยากได้ Twilly อันนี้ you มีไหม นางก็บอกว่า no แบบเอ็ดก็ดูรองเท้าอยู่ว่าเออพอดีอยากได้รองเท้าลอเฟอร์คู่ใหม่นะครับ ก็เลยบอกว่าเออรองเท้าอันเนี้ย you มีสีนี้ไหมบอกว่าเอออยากได้สีเทาอย่างเงี้ย สีเทาแบบสีเทาดำอะไรเงี้ย you มีไหมเขาบอกว่า what we have is what you see เอ็ดก็แบบว่า คือไม่สนใจในการขายอะไรเลย คือก็แบบคือเชิดอะคือไม่อยากขายอีเนี่ยที่บอกนะ เราเข้าไปเราก็ทำตามมารยาทที่เราจะ nice ที่สุดเท่าที่เรา nice ได้ คือเอ็ดเข้าไปคือถ้าใครรู้จักเอ็ดโดยการส่วนตัวจะรู้ว่าเอ็ดเป็นคน friendly มากมากคือแบบคือเป็นคนที่แบบว่าถ้ารู้จักกับคนครั้งแรกก็คือโคตร friendly อะคืองงมากว่าแบบ เออทำไมเขาถึงแบบไม่อยากจะขายอะไรเราเลยอะไรเงี้ย เอ็ดก็บอกว่าเออ maybe I looking for the small bag อะไรเงี้ย maybe แบบ you have something for me บอก no, we don't have any bag, what we have is what you see คือเอ็ดก็บอกว่า I don't see any bag here คือไอโซนที่ขายกระเป๋าอะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร้านเอ็ดยังไม่ได้เดินไปฝั่งนั้นเนาะ เขาบอก there คือแบบเดินไปสิ คือแบบเดินไปดูสิอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่า เหมือนตอนตั้งแต่moment ที่เอ็ดเดินเข้าร้าน Hermès ที่ Four Seasons เนี่ย รู้สึกเหมือนว่า ใครเคยดูหนังเรื่อง Devil Wears Prada บ้างที่แบบว่า แอนเดรียแซกอะกำลังจะเดินเข้าไปแล้วคนขายอะเป็นมิแรนดาแล้วบอก "What are you doing here?" คือแบบเข้ามาทำอะไร มึงเข้ามาทำอะไรที่ร้านเนี้ยเหมือนแบบ this place is not belong to me คือแบบเฮ้ย you คือแบบคนขายอะแบบนิดนึงอะคือแบบ you ไม่ต้องแบบ you ไม่ต้องบริการแบบเรารู้นะว่ากลไกการตลาด ถ้า demand มันมากกว่า supply อะ คือผู้ประกอบการก็จะมี อำนาจในการต่อรองเยอะขึ้นแต่แบบแต่ว่า you ไม่จำเป็นต้องทำสันดานที่เหี้ยอย่างเงี้ยใส่ลูกค้าเข้าใจป่ะโอเค you จะไม่ขายหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย you ก็โอเคแต่ you ไม่ต้องทำสันดานที่เหี้ยได้ไหมคือมันเกินไปอ่ะเอ็ดรู้สึกว่าเราไม่ได้ expect ว่าโอเคแบรนด์ระดับนี้หรืออะไรเงี้ยเขาจะต้องแบบ friendly อะไรกับเรามากในเมื่อเขามีอำนาจต่อรองในการขายให้เราใช่ไหมครับแต่ว่า ในเรื่องความหยาบคายอ่ะไม่ต้อง offer ให้ลูกค้าได้ไหม คือขอแค่เนี้ยไม่ได้ขออะไรมาก คือรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยไม่ได้ยากเกิน คือรู้สึกว่าเวลาเราเดินไปซื้อขนมปัง ซื้อครัวซองตามตลาดนัดอ่ะ คือแม่ค้าตามตลาดอ่ะยังแบบยังน่ารักกว่าคนขายที่แบบเฮ้ยมึงต้องเวลาจะสมัครงาน Hermès you ต้องมีประสบการณ์แบบที่อยู่ใน luxury มากี่ปี you ต้องโดน train มาเยอะขนาดไหน you ทำแค่เนี้ย you ไปเทียบกับแม่ค้าขายกล้วยปิ้งในตลาดไม่ได้เลย คือแบบช่วยนะครับ คนขายที่ทำงานในฝั่งไฮเอ็นน่ะคือเอสอย่างที่บอกไปเป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็นคนขายนะครับ คือแบบว่าเวลาคนที่จะเดินเข้ามา you อย่าไปดูถูกลูกค้าเขาเดินเข้ามา you ไม่รู้ว่าโอเคเขาอาจจะแบบไปทำอะไรมาไปออกกำลังกายก็ได้แต่เขามีตังค์ในกระเป๋าว่าแล้ว you ก็ earning on commission อยู่แล้วอะ you ทำไมต้องไปปฏิบัติตัวกับเขาอย่างนี้ คือแบบเราไม่เข้าใจคือ logic นี้คือแบบงงมากแล้วสรุปนะครับเอ็ดก็ เหมือน disappoint มากคือเดินออกมาแล้วคือแบบเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนเดินเข้าไปแล้วแบบเราเป็นกระจัวเลยอะก็เลยออกมาแล้วก็บ่นให้แฟนฟังว่าเออเนี่ยเจออย่างนี้อีกแล้วว่าไม่อยากเจออะไรอย่างนี้เลยอะไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบมือเราอะ คือกำลัง happy ไปทริปได้เจอแฟนคือทุกอย่างมันแบบมัน bubble มันโอเคหมดเลยอะแต่เจอแบบ treat อย่างเงี้ยมันแบบมันทำให้ energy เราไม่ดีอะไรเงี้ยแฟนก็บอกไม่เป็นไรเราเดินเข้าไปเราเป็นคนแบบว่า คือถ้ากวนตีนมากูอยากกวนตีนกลับอะเป็นอารมณ์แบบเป็นเอาชนะอะจริงๆอะถามจริงๆว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ไม่ได้อยากได้ขนาดเยอะขนาดนั้นแต่เข้าไป5ครั้ง ก็คือได้นะครับ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะทำคลิปตั้งหากบอกวิธีแล้วก็จะ unbox ให้ดูด้วยว่ายังไง แฟนเอสกำลังเดินเข้าไป แล้วรู้สึกว่าเขาจะ offer ให้นาง เอ็ดก็อีดอกตอแหลอีกแล้วเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรกูรู้ trick ละว่าจะทำยังไง ถึงให้ได้กระเป๋าของ Hermès นะ Buenos días สรุปนะคะ เจ้าชายขี่ม้าขาว ชีมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะ ทีเข้าไปทีก็บอกว่าเออ want to have this bag มันก็บอกชื่อไปเลยว่าชื่ออะไรสีอะไรเขาบอกอ๋อมีใบเดียวมีสีนี้มันก็บอกเออเอาซื้อเลย ชีเป็นคนไม่เยอะ ชีเป็นคนบอกว่า ถ้าเจอแล้วคือซื้อเลยแล้วรีบออกแล้วรีบไปทำอย่างอื่นนางเขียน SMS มาบอกว่าเออเขามีนะ และคือแบบ อีดอกทองคือตอนนั้นคือโมโหมากคือเอ็ดบอกว่า องค์แม่เอ็ดดี้นะคะ ลงประทับตอนนั้นแล้วเอ็ดบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันเข้าไปจ่ายตังค์เอง เธอห่ออยู่ใช่ไหมคือทุกอย่างมันเป็น slow motion อยู่เลยและโชคดีมากตรงที่อีคนขายอ่ะ มันเป็นคนที่ไม่ offer ให้เอ็ด เอ็ดก็เดินเข้าไป แล้วเอ็ดก็บอก "Honey, you forgot your wallet with me. Let me pay." แล้วเอ็ดก็จ้องไปหน้าเขาถามเขาว่า "Do you remember me, don't you?" แล้วเอ็ดก็จ่ายไปคือหน้ามันซีดคือเราเห็นเลยว่าหน้าเขาซีดมากเขาเป็นน่าจะอายุประมาณ40ไปปลาย50อะไม่มีผมนะครับ เป็นคนสเปน แบบเออนะที่ช็อปเนี้ยถ้าใครไปก็อยากไปช็อปกับคนนี้ก็เชิญเลยครับ It is very uncomfortable situation. I hope you don't want to face this kind of situation again, right? ตอนนั้นนะ รู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเป็นการเหยียดชาติพันธุ์อ่ะ แต่เอสก็เข้าใจนะ เพราะเอสรู้สึกว่า Chinese tourist หลาย ๆ คนน่ะที่เราเห็นเวลาเราไปช้อปปิ้งพวก ไฮเอ็น อ่ะมารยาทเขาก็ไม่ค่อยน่ารักจริงเขาอาจจะเอื่อมละอา มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ว่าเขาจะแบบ คือเขาอาจจะตั้งการ์ดเตรียมรับไว้ แต่เขาไม่จำเป็นว่าเขาต้องแบบใช้ approach เนี้ย กับคนที่หน้าตาเอเชียทุกคน เอ็ดไม่โอเคกับเรื่อง racism มาอยู่ในปีนี้คือเรามาอยู่ในยุโรปหลายปี เราก็โดนมาเยอะ มันไม่โอเคอ่ะ คนที่ช็อปส่วนใหญ่อ่ะก็เป็นคนเอเชียปะวะแต่ตังออกมาแต่เอ็ดก็ไม่ได้complain อะไรนะ แต่เอ็ดรู้สึกว่าการที่เอ็ดเดินเข้าไปอ่ะ มัน uncomfortable ทั้งสองฝ่ายอ่ะ คือมันกระอักกระอ่วนทั้งสองฝ่าย แต่คือเราอ่ะอยู่ในอารมณ์ที่แบบ คือตอนนั้นน่ะเอ็ดองค์ลงและเอ็ดก็โกรธแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่อง challenge แล้วมันเป็นเรื่องตลกมากกว่า เอ็ดก็เดินเข้าไปแล้วก็ยิ้มแย่ๆใส่ แล้วก็คือแบบ คือมันสะใจมากอะแต่คือไม่ได้พูดอะไรมาก ว่าเขาคือเขาก็พูดอะไรไม่ออกอะเขาก็ก้มหน้าก้มตาแพ็คอะไรอย่างเงี้ย เราเอ็ดก็บอกว่าเออ มันก็บอกว่าถ้า you ไม่อยากเจอสถานการณ์ที่มันกระอักกระอ่วนอย่างเงี้ย you ก็ไม่ควรทำอย่างนี้กับลูกค้าเนาะ ฉันไม่ได้แบบคิดว่าจะ complain หรือเราแบบเหมือนเป็นการ educate เขาอะเชิดคือแบบดีมากให้แบบ perfume sample ให้นู่นให้นี่ เหมือนเขาพยายาม make it up แต่เอ็ดก็รู้สึกสงสารนะ แต่ว่า ก็แบบคงทำอย่างนี้จนชินอ่ะ ก็เลยแบบ ก็เลยไม่สนใจเชิดใส่เดินออกเลย เรามองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายแล้วมันเป็นเรื่องสนุกแล้ว เรื่องความกวนตีนเนี่ยต้องยกให้คือแบบถ้าเจออะไรที่แบบรู้สึกตะกิดกระหวงใจอ่ะเราจะเอาตีนเข้าไปขวางอ่ะเราจะเป็นคนแบบกวนประสาทคนพอดีว่าเราต้องไปเดินแถวซามาลังกาซึ่งมันจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งไฮเอ็นก็จะมีทั้ง Hermès Chanel หรือไม่ต้องคือช้อปปิ้งไฮเอ็นที่มาดริดนี่คือปังปุริเย่มาก ปังกว่าทุกเมืองในเยอรมันที่เคยเอ็ดไปเคยเอ็ดที่เอ็ดเคยไปช็อปมาคือมีทุกแบรนด์ห้างก็มีแบบเหมือนแฮร์รอดอะ Fendi Balmain อะไรอย่างเงี้ยคือของสินค้าลดราคาเยอะมาก แต่เอสไม่เหมือนช่วงเนี้ยมันไม่รู้เป็นไรคือไม่อยากใช้เงิน เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็คือรายได้น้อยลงพยายามแบบอะไรที่ประหยัดได้ก็คือประหยัดเดี๋ยวมันลดเดี๋ยวมันจะลดอีกอะคือก็เลยแบบเออช่างมันไปอยากกวนตีน Hermès เออเห็นแล้วว่าแฟนมันได้ใช่ไหม ก็เลยบอกแฟนว่า you เข้าไปมันบอกอีกแล้วหรอมันก็บ่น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 แล้วบอกว่า รักไหมถ้ารักก็ทำให้หน่อย ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องทำให้ ชีก็บอกโอเคก็ได้แต่ last time แล้วนะก็บอกเออโอเคเข้าไปเลยอะไรเงี้ยก็บังคับนางเข้าไป นางก็เข้าไปซื้ออันเนี้ยเป็นผู้ชายสเปนแต่นางอะได้ offer คือได้ offer เลยแต่ว่าเหมือนผู้ชายอ่ะเดินเข้าไปเช็คกระเป๋าในข้างหลัง แล้วเขาขอข้อมูลแฟนเอ็ดไป อันเนี้ยมันเป็นประเด็นตอนหลังแฟนเอ็ดก็เลยเดินออกมาแล้วเอ็ดบอกเอาไหนไหน you บอกว่า you ได้ offer ไงทำไม you ไม่เห็นซื้ออะไรออกมาเลยเขาบอกว่าอ๋อพอดี เขาขอชื่อฉันไปแล้วเขาคงเห็นแหละว่าฉันซื้อกระเป๋าไปตอนเช้าแล้วอะไรเงี้ยว่าโซเอาไปคือแบบฉันนึกว่าเรามีแต่ว่าเราขายไปแล้วก็ขอโทษขอโพยไปอะไรเงี้ย เอ็ดก็ไม่เป็นไรแม่จัดการเองครั้งเนี้ยเอ็ดไม่ได้เจอเซลล์คนเดียวกับที่เขาขายแฟนนะ แต่เอ็ดก็เดินเข้าไปดูเหมือนที่นอนของสุนัขนะครับพอดีเอ็ดเคยมีหมาใช่ไหมครับ แล้วแบบเหมือนประมาณว่าเซลล์เขาก็มาแต่คนเนี้ยน่ารักมากเป็นผู้หญิง this is so cute อะไรเงี้ยเขาบอกอืมใช่บอกว่า you have a dog เขาบอก I had a dog but she passed away last year and I still cannot get over it and she ก็เลยแบบ เหมือนแบบ เอ็ดก็รู้สึกได้ว่า she รู้สึกผิดที่ she ถามอะไรเงี้ย เอ็ดก็บอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ย but I'm getting a lot better already อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเออ I'm looking for the Swilly นะ that have a dog on do you have anything เขาก็เช็คให้ดูให้ แล้วเขาบอกว่า I think we have one อะไรเงี้ยเขาก็เช็คให้ พอเช็คเสร็จแล้วเขาบอกเออสิ่งที่เขามีอะเขาแบบเหมือนเขาโซไปแล้ววันนี้อะไรเงี้ย ก็แบบขอโทษด้วยก็บอกไม่เป็นไร ก็บอกว่าเนี่ยเออ my birthday is coming soon อะไรเงี้ย I'm looking for the small mini bag for myself อะไรเงี้ย because I'm not gonna be able to shop anywhere in Europe right now because most of the shop will be closed ก็แบบว่าเหมือนแบบช็อปในยุโรปอะมันปิดหมดแล้ว คืออันเนี้ยมันเป็นทริปเดียวที่เอ็ดน่าจะมาได้ก่อนช่วงที่แบบวันเกิดเอ็ดเงี้ยเอ็ดบอกว่าแบบ if you can offer me one bag นะ I will be so happy and appreciate and love you so much คือเป็นคนแบบเราเป็นคนคุยแบบอย่างเงี้ยเออเป็นคน friendly อ่ะเออนางก็เหมือนเราอันเนี้ยเคมีตรงกันรู้เลยว่ายังไงเอ็ดก็ต้องได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่า let me see ก็บอกว่า what do you want then เอ็ดก็พูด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 ไปเขาบอกเอออันนี้เรามีอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าถ้ามี condition นะ ขอเป็น colorful ได้ไหมอะไรก็ได้ที่เป็นสีสีนางก็เลยเดินเข้าไป นางก็เอากระเป๋านี้ออกมา สวยมากเป็นสีนี้ สีที่ คือเป็นกระเป๋าอันเดียวกับที่แฟนเอสโดนปฏิเสธไปเมื่อ2 นาทีที่แล้วกับผู้ชายสเปนพนักงานขายผู้ชายเนาะนางก็เอาอันเนี้ยออกมาแต่มันเป็นสี neutral ซึ่งก็สวยเอ็ดก็เลยบอกว่า เธอ ฉันอยากได้สีสันนะฉันบอกเธอแล้วเอ็ดก็โชว์รูปแล้วเอ็ดบอกว่าฉันมีสีนี้แล้วอะเธอไม่อยากได้อะบอกว่ามีสีอื่นไหมแต่จริงๆอะชีบอกเอ็ดตอนที่นี่ว่ามีใบเดียวคือชีหลุดปากออกมาว่ามีใบเดียวแล้วชีก็เอาใบนั้นออกมาแต่ว่านางเดินเข้าไปหาแล้วมีออกมาอีกใบว่ะก็คือได้เสนอมาสองสีแล้วก็คือเลือกแล้วเอ็ดก็ อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือแบบ <laughs> คือพนักงานในเมตตอแหลมากคือแบบอีดอกมึงมีของคือเอสเชื่อเลยว่าแบบในช็อปเนี้ยมีทุกอย่างมีทั้ง Birkin Kelly มีแม่งเต็มร้านอะแต่อยู่ที่มันจะขายหรือไม่ขายคือไป ในเรื่องของการแบบเหยียดผิวหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่อ่ะมันอยู่ที่เคส by case เลยว่ามันจะขายหรือไม่ขายแต่ว่าแฟนเอสอะคือ look เขาดีอยู่แล้วสูงผมบลอนด์คือแบบ คือดูดีอะแบบเดินเข้าไปคือยังไงก็ได้ถ้าไม่โดนเช็คประวัติเลยถึงเช็คประวัติเราก็มีเดี๋ยวเอสจะเก็บรวบรวมทฤษฎีการช้อปปิ้ง Hermès แล้วเดี๋ยวเอสจะเอามาพูดให้ฟังหมดเลยเอสเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่รู้เพื่อนๆเคยอ่านหรือเปล่าเขาจะสรุปทฤษฎีมาเยอะมากแต่ว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างเก่าแล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบันแต่ว่า คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ต่างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเอสจะมาสรุปให้เอสแบบเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะมีเพื่อนคอมเมนต์มาหลายคนว่าทำไมเอ็ดดี้ไม่เข้าไปแหกมันก็เนี่ยคุณแม่จัดให้แล้วนะคะ FC แม่ก็เดินเข้าไปเบาๆเลยคือเอ็ดรู้สึกว่าเอ็ดจ้องแล้วทักทายเขาอะเขาก็รู้สึกแบบหัวหดไปแล้วอะเอ็ดก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วอะแค่เดินเข้าไปคือเขานางก็ช็อกแล้วอะว่านางเพิ่งปฏิเสธไปเข้าใจปะคือแบบคือมันตอแหลจนเห็นได้ชัดเลยอะนางก็เลยรู้สึกแบบคือมันแก้อะไรไม่ได้เลยอะคือเอ็ดก็เลยแบบว่า ถ้าไม่อยากเจอเหตุการณ์อย่างนี้มึงอย่าทำอย่างนี้นะคะอีดอกทองอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเป็นเรื่องเล่าคือเล่าดูดิ อากาศที่นี่ติดลบนะคะ เหงื่อแตกเลยอะใช้ energy เยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆชอบในคอนเทนต์อะไรอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะ เบาๆมีเซอร์ไพรส์ เจอกัน bye